สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอนำทุกท่านนะครับมา สู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลต่างๆของเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่วันนี้ผมจะได้ มาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโม นะครับ แห่งวัดห้วยด้วนทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เหรียญนะครับ ทุกๆ ครั้งจะเป็น เหรียญนะครับเป็นหลักนะครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลเนาะเป็น อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ถือได้ว่า ท่านนั้นได้สืบสายมาจากหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็คือวิชามีดหมอนะครับ วันนี้ก็ ผมมีนะครับ วันนี้มีดหมอนะครับ มีมาทั้งหมด4เล่มนะครับ วันนี้ก็ เอามาให้ พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ได้มาแค่นี้นะครับ เพราะว่า วันที่เขา ปลุกเสกนะครับ หรือว่าวันที่เขา วันนี้นะครับ ไม่ได้เช่ามาเยอะนะครับ เช่ามาตอนแรกกะว่าจะมาเก็บไว้นะครับ แล้วก็มาพร้อมแบ่งบูชา แต่ก็ไม่มีโอกาสได้แบ่งเลยนะครับสำหรับมีดหมอ ก็เลยวันนี้ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะได้ทำคลิปนะครับ ซึ่งในวันนั้นนะครับ มีดหมอ วันนี้ที่วันนั้นพูดถึงวันนั้นก่อนเนาะ <laughs> กลับไปกลับมานะครับ วันนั้นนะครับที่ปลุกเสกก็คือหลวงพ่อจะ เสกให้นะครับในโบสถ์เลยนะครับ เป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์วัดนะครับ เอาไปให้เสกให้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะเอามาแบ่งบูชานะครับ ก็จะมีคลิปนะครับที่ วันนั้นนะครับที่จะเอามาให้ดูนะครับว่า วันนั้น นะครับ หลังจากที่ประมาณช่วงสายๆนะครับ วันนั้นเขาก็เอามีดหมอตรงนี้นะครับ แล้วก็เหรียญน่าจะหลายรุ่นพอสมควรนะครับ เอาไปให้หลวงพ่อนั้นเสกเดี่ยวเพิ่มนะครับใน ในกุฏินะครับหลังจากที่ประมาณ ฉันเพลเสร็จนะครับฉันเพลเสร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวก็จะมีคลิปนะครับ ที่หลวงพ่อนั้นได้ปลุกเสกนะครับเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับมีดหมอรุ่นนี้นะครับเชิญชมคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ
ติกยกเตจันตุลิเกวิมาเน ทีเประเทยคามเมตุวนาคาเนเกหะวัตุเต ภุมมาจายันตุเทวาทระละวิสเมยกะกันตปนาคาทิสันตาจันติเกยมุนิวโรจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เห็นไหมครับว่านี่ก็คือภาพบรรยากาศในวันปลุกเสกอาจจะไม่ได้มีพิธียิ่งใหญ่อะไรนะครับในวันนั้นนะครับสำหรับการปลุกเสกมีดหมอเพราะว่าเป็นมีดหมอของวัดสร้างนะครับมีดหมอโบราณนะครับ มีดหมอหล่อโบราณนี่ครับรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะครับมี2รุ่นนะครับผมได้มาแค่นี้นะครับนี่ครับรุ่นแรกวัดสร้างนะครับ นี่เลยนะครับผมเอามาจากลูกศิษย์ที่เขาถ่ายคลิปวิดีโอตรงนี้ไว้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับนี่ครับ วันนี้นะครับจะมีสองรุ่นนะครับมี รุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรเนาะ มีดหมอท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับรุ่นแรกวัดสร้าง นะครับ นี่เลยนะครับ เสกนานหรือยังตั้งแต่ปีที่แล้วนะน่าจะประมาณช่วง กันยาหรือตุลาประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้นะครับผมมานานแล้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะครับ เดี๋ยวก็มีรุ่นละ2นะครับมีรุ่นละ2นะครับที่เช่ามาไม่ได้เอามาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดู ข้างในนะครับ ได้ยินว่ารุ่นนี้นะครับมีเก๊แล้วนะครับ มีเก๊แล้วนะครับรุ่นนี้นะ แต่นี้แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเช่ามาจากวันที่เขาแกะกล่องไลฟ์สดขายเลยนะครับไลฟ์สดขาย นะครับนี่นะครับเป็นวิชามีดหมอนะครับก็ ท่านไหนที่ต้องการนะครับเช่าบูชาก็พร้อมแบ่งปันนะครับมีดหมอโบราณนะครับ นี่เลยนะครับก็เอาไว้ใช้ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะครับเอาไปทำในพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำน้ำมนต์ทำอะไรต่างๆนะครับ หรือพิธีการต่างๆนะครับตรงนี้มีดหมอนี่นะครับแกะ สวยงามของวัดสร้างเองเลยนะครับทั้งสองรุ่นนะครับนี่ครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้น่าจะเป็นหัวสิงห์นะครับนี่ครับ หัวสิงห์นะครับ นี่นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ รุ่นนี้ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับนี่ครับ โค้ดเลเซอร์น่าจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ครับ ต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลข number ด้วยนี่ครับชัดๆนะครับ นี่ครับมีดหมอวัดสร้างเองนะครับ นี่เป็นมีดหมอโบราณนะครับขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากเดี๋ยวผม ครับ นี่เลยนะครับไม่มีไม้บรรทัดวัดให้เลยนะครับ ผมหาดูก่อนนะครับ ไม่มีนะครับ ก็ไม่เล็กนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นหัวสิงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวสิงก็ เอาไว้ป้องกันในสิ่งที่ ไม่ดีต่างๆนะครับก็ พร้อมแบ่งปันนะครับมีกล่องเดิมๆนะครับกล่องเดิมๆเลยนะครับสำหรับ นี่นะครับมีดหมอ หล่อโบราณรุ่นพยัคฆ์พันล้านนะครับ อีกกล่องหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ พร้อมกล่อง วัดสร้าง นี่นะครับรุ่นแรกวัดสร้างก็คือน่าจะเป็นรุ่นแรกที่วัดสร้างเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ เอาตามที่ลูกศิษย์เขา เอามาแบ่งให้เลยนะครับ นี่เลยนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับเอาไว้สิ่ง ป้องกันในสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะครับเอาไว้ที่บ้านนะครับ ไว้ที่รถต่างๆก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ครับ หัวตรงนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเรื่องวัตถุมงคล สายไอ้ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นพวกเหรียญพวกนะผมจะชอบไปทางเหรียญนะแต่ตัวนี้ก็เช่าเก็บไว้นะครับเพื่อ แล้วก็เห็นว่าหลวงพ่อนั้นนะครับเป็นผู้ที่สืบสายวิชามาจากหลวงพ่อเดิมก็คือวิชามีดหมอนะครับก็เลย สนใจแล้วก็เลยเช่าเก็บไว้นะครับวันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปัน พี่ๆนะครับ นี่เลยนะครับมีดหมอนะครับ ก็ลองเทียบกันดูนะครับ ก็มีสองหัวเนาะ หัวสิงกับ ท้าวเวสสุวรรณอย่างละ2นะครับ ได้มาแค่อย่างละ2นะครับตัวนี้ก็จะ ขนาดก็ ใกล้เคียงกันนะครับเล็กกว่านิดนึงนะครับ หัวสิงจะเล็กกว่านิดนึงนะครับตรงนี้ นะครับก็ไว้ป้องกันในสิ่งไม่ดีต่างๆได้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ นี่เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ คงเป็นคลิปของ เครื่องรางของขลังบ้างนะครับไม่เพียงเฉพาะเหรียญนะครับเหรียญก็ยังมีอยู่นะครับที่ได้ทำคลิปลงไปก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นเช่นกันนะครับแต่วันนี้เอามีดหมอนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเป็นวัดสร้างเองเลยนะครับเช่ามาจากวัดเองเลย นะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับจากทางวัดมีหมายเลข ทุกด้ามเลยนะครับทุกเล่มเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหัวสิงอีกหนึ่ง นะครับก็สวยๆนะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับแล้วก็ศรัทธาในตัวองค์หลวงพ่ออยู่แล้วนะครับก็ มีเหรียญมีอะไรเยอะนะครับก็ลองเช่า มีดหมอด้วยนะครับมีดหมอครับ ตัวนี้เข้ายากนิดนึง นี่ครับ ครับก็เอามาฝากพี่ๆนะครับมีแค่นี้นะครับได้มาแค่นี้นะครับวันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับก็พร้อมจะส่งทั่วประเทศนะครับส่งได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปของน้องในวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ